เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก สอง เดือนกับ Food News
ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง
จังเลยเดี๋ยวนี้บ้านเราทำไมคลั่งการรับประทานพาสต้าซะเหลือเกินนะคุณผู้ชมนะ ปีหนึ่งปีหนึ่งรูปทรงพาสต้าแปลกๆ ใหม่ๆเข้ามาในบ้านเราเต็มไปหมด แล้วก็หลากหลายเมนู แล้วคนไทยก็เก่งๆนะคุณผู้ชม สามารถดัดแปลงพวกพาสต้ามาเป็นเมนู แบบลากเข้ามาในครัวไทยได้เกือบจะหมดทีเดียว I'm just talking that I don't know why nowadays Thai people so crazy and really fashion about the pasta.
Pasta, really?
Every year I see so many kind of pasta, a new item and a new shape also.
Different.
You ever seen like this?
Mm, no.
Not familiar also, ah?
<laughs>
Ah, you see Thailand more modern than Spain already.
Uh, yeah, maybe.
But this one is okay for you?
Yeah, of course.
Okay. Uh, usually what you cook pasta?
Uh, simple, maybe with tomato sauce, seafood, things like this. Carbon.
Simple.
Yeah.
Oh, for Thai people,
No.
we so creative about the pasta menu.
Oh, really?
After this, I show you one recipe.
Okay, you show me.
โอเค คุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราเอาอร่อยกับพาสต้าแล้วกันเขาอาจจะมีเมนูแบบของเขา แต่เราก็จะมีเมนูสร้างสรรค์ เราเรียกว่าเมนูผสมผสานวัฒนธรรม หรือไทยฟิวชั่นแล้วกันนะคุณผู้ชม
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านหรูใส่ใจเข้าสู้รับรองอยู่หมัด เท่านี้แค่นี้เข้าที ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง
You love ผัดไทยor not?
Yeah, good, huh?
Really?
Yeah.
ฝรั่งส่วนใหญ่จะชอบรับประทานผัดไทยและอาหารจานผัดไทยแล้วก็มีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะคุณผู้ชมนะ แต่ปีที่ผ่านมาเขาบอกว่ามัสมั่นมา top สิบ อุ้ยเป็นอันดับหนึ่งมัสมั่น also very famous นะ
Masama, all right, yeah, top ten, right?
อร่อยไหม
Yeah, very good. I like.
Oh, very good. But today I will show you how to make the pad Thai pasta
Pad Thai pasta. Oh, okay.
and top with tempura.
All right.
อ่าคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราเอาพาสต้ามาทำผัดไทย
Okay.
แล้วก็วางโปะหน้าให้สวยงามด้วยกุ้งเทมปุระนะครับ Uh, we prepare oil already. Today I use Nutriben,
All right.
also Thai oil. อืมของพวกเขาชอบใช้น้ำมันมะกอก เราต้องสั่งเข้ามาแพงนะคุณผู้ชมนะ อุ้ยลืมบอกไป เกล็ดขนมปัง a bread crumb, good quality อะ
Breadcrumbs. Panko.
Yeah, and this one tempura flour.
And mix with cold water. So you see, huh?
Simple.
Simple. But also I know that you can make the batter yourself also, right?
Yes.
But for me, more easy. Thai people prefer a cook a very standard. So I try to use this kind of product. Only,
More convenient, right?
yeah, more convenient and more standard.
Yeah, you also don't don't
The same quality. So you see, Thai food is things about quality all the time. The prawn. Okay, help me. In the batter
and breadcrumbs, right?
and bread and deep fry. I think it's okay. I feel second minute. I think it's okay now. จะได้ละ Just nice ฮะ The color สีกำลังเหลืองสวยนะคุณผู้ชมนะ เหลืองมากกับกุ้งแห้ง So now we come to ผัดไทย
Pad Thai, okay.
โอเค เราก็จะเริ่มทำผัดไทยนะคุณผู้ชม แบบง่ายๆ สไตล์ของเรา ก็ใส่น้ำมันลงไป I use a Nutribun oil okay?
The same for deep fry?
Yeah, the same, we can use both. ผัดไทย stir fry sauce very easy อ่ะ Now you can see that cook Thai food is not difficult already. Just remember the bread. Also I have a peanut. You can eat the peanut.
Oh, really? Yeah, yeah, I like it.
No problem about the peanut allergy.
No, no, no.
ในซองก็จะมีถั่วลิสงด้วย ใครแพ้ถั่วลิสงก็เช็คกันให้เรียบร้อยก่อนนะ โอเค Oh, I'm sorry. อ่า bean curd inside. ผัดเต้าหู้ซะก่อน Ooh, water, water, water. Okay, fry, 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 fry. You be careful and dry prawn, dry prawn. เออโอเค fry กุ้งแห้ง ผัดซะก่อน คุณพระคุณเจ้า
Egg,
เออ จ้ะ egg now one corner. ใส่ไข่ลงไป ใส่เต้าหู้ ใส่กุ้งแห้งนะคุณผู้ชม And follow by the pasta.
pasta.
Yep. เราก็ต้มซะก่อน โอเค ใส่พาสต้าเสร็จเรียบร้อยเราก็ซอสผัดไทย
Looks like ketchup.
No, how can ketchup
Looks like I said.
look like but different? Smell, smell. อืม ใส่ลงไปซองเดียว
That's it. But you got big portion, right?
ก็
With one pack.
ใกล้จะเสร็จเรียบร้อย Yeah, we can share for two person.
Yeah, easy.
And also very cheap อ่ะ
We put
Later until you fry until a little bit dry.
dry more.
อย่าผัดจนกระทั่งมันเริ่มแห้งๆนิดๆนะคุณผู้ชมนะ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ ถ้าคุณผู้ชมอยากใส่ซีฟู้ดใส่อะไรก็ได้ If you want to prefer more seafood, you can throw into the wok,
Yeah.
right? But we have tempura already. Peanut นะ
Peanuts. Like fresh.
Good smell. ถั่วมันก็จะหอมตลอด เพราะมันไม่สัมผัสอากาศเลย อืม Nice bean sprout and the chive.
Everything.
Yep. ถั่วงอกแล้วก็กุยช่าย After we add the bean sprout, we turn off the fire, not overcook.
Yeah, okay. Otherwise it's so soggy, right?
ไม่ผัด นาน Yeah, a little bit crispy crispy อ่ะ
Yeah, it's beautiful.
อืมเขาก็ชอบแบบกรอบหน่อยๆนะถั่วงอกอุ้ยตายฝรั่งคนนี้รู้เยอะนะคุณผู้ชม อ่ะโอเค
Finish, right?
finish. So I want to make it more classic.
Classic.
So we use banana flower, just only the the leaf, the petal, is it? Yeah. ผัดไทย pasta with egg สวยไหม
Beautiful.
Beautiful อ่ะ And nice or not?
Very good.
For party with your friend on holiday, <clears throat> I think it's lovely.
I can take to Spain.
Yeah, okay. And then how about your recipe about pasta?
Yeah, I have another recipe. Yeah, pasta.
You you have what?
Uh, some spaghettini with the chorizo, mussels, tomato sauce.
อร่อยอร่อยไหม
All right.
อร่อย อ่ะ โอเค คุณผู้ชมประเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครัวสักนิดนึง เดี๋ยวเรากลับมาช่วงหน้าในช่วงอร่อยนานาชาตินะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูซิว่าเชฟสเปนคนนี้จะมีเมนูพาสต้าอะไรมาฝากเรานะครับ
ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง
Very good.
Very good or not? The taste is okay?
อร่อยมาก
Victor, the taste is okay?
Okay.
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม.